สวัสดีครับผมไก่ไทยเรียนนะครับผมสาขาบึงกาฬนะครับวันนี้ก็มาติดตามนะครับนาข้าวของพ่อจานะครับเนาะ
ครับ
ครับที่ใช้ ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเรานะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดคุยนะครับผมว่าใช้แล้วเป็นยังไงครับตอนนี้ก็กำลังเก็บเกี่ยวอยู่นะครับผมวันนี้มาติดตามกำลังเก็บเกี่ยวอยู่เลย
ครับ
ครับผมน้องพ่อจา เป็นไงบ้างครับพ่อ เอาปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเรามาใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับผลผลิตตอนนี้ เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกว่าเม็ดมันนี่ที่เต็มดีครับ
งอไม่เต็มดีใช่ไหมครับ
ครับเม็ดเต็มดีครับ
อันนี้พ่อเพิ่งจะใช้ของเราครั้งแรกใช่ไหมครับพ่อ
ครับครั้งแรกเลยครับปีนี้
ปีนี้ใช้ครั้งแรกเลยนะครับผมเม็ดข้าวก็คือเรารู้สึกเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ
เต็มอยู่ใช่ไหมครับพ่อ
ที่ได้เพิ่มขึ้นมาครับ
อ๋อได้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับพ่อ ตอนนั้นตอน ได้เพิ่มขึ้นมานี่คือแล้วก่อนหน้านั้นครับปีที่ยังไม่ได้ใช้ของเรานี่เป็นยังไงบ้างครับก่อนที่ยังไม่ได้ใช้
คือที่ก่อนที่บ่ได้ใช้นี่
ครับผม
มันผลผลิตมันบ่ได้ทำปีนี้ครับปีนี้มันเพิ่มขึ้น
อ๋อ ผลผลิตไม่ได้
ครับ
อ๋อเหมือนกับปีนี้ปีแล้วพ่อได้อยู่ประมาณกี่สอบครับพ่อ
ปีแล้วนี่มันส่วนที่ต่ำของผมนี่มันได้อยู่30
ข้าว ครับ
ปุ๋ย
ได้30 ปุ๋ยของปีที่แล้ว
ครับ ปีนี้ได้50ครับ
ปีนี้ได้50 โอ้ปีนี้ได้50ก็เพิ่มมา20ปุ๋ยเลยนะครับเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อ อันนี้ครับของพ่อจาครับนาข้าวนะครับปีแล้วแกยังไม่ใช้นะครับได้อยู่แค่30ปุ๋ยครับปีนี้ได้เพิ่มนะครับเป็น50ปุ๋ยครับเพิ่มมา20ปุ๋ยเดี๋ยวเรามาดูนะครับรวงข้าวนะครับอันนี้ที่ได้ใช้ปุ๋ย ของเรานะครับมาดูกันนะครับ
ซุ่มห่าง
ครับผม มาดูนะครับผม
เม็ดดี
เม็ดเป็นไงบ้างครับพ่อ
เม็ดมันเต็มดี
เม็ดเต็มดีป่ะครับ
ครับ
น้ำหนักดีป่ะคะพ่อ
ดีครับ
หมักน้ำหนักหมักเขาดีเนาะ
ครับมาดี
นี่ครับผม
ตัวนี้เป็น ท่านเขาไรซ์เบอร์รี่
อันนี้ข้าวไร่บุรีแล้ว
นี่ครับ
ครับครับ
ค่ะเนาะ
ครับดูรวงข้าวนะครับดูสีน้ำหนักนะครับเม็ดข้าวนะครับผม อันนี้ใช้ทั้งปุ๋ยเม็ดแล้วก็ปุ๋ยน้ำเลยใช่ไหมครับพ่อ
ครับแปลงตัวนี้ใช้เม็ดบ้านแล้วก็ฉีดตัวน้ำ
ใช้เม็ด ก็คือใช้ตัวเม็ดด้วยครับว่าแล้วก็เอา
ครับ
ตัวน้ำมาฉีดด้วย
ครับ
ครับอันนี้ก็คือ นาข้าวของพ่อจานะครับที่ใช้ ปุ๋ยเล็กของเรานะครับผมได้ผลผลิตเพิ่มนะครับจากปีก่อนนะครับปีที่ผ่านมานะครับได้เพิ่มหลายเลยนะครับ
อันนี้มาเบิ่งอีก กำหนึ่งเนี่ยแม่เราเกี่ยวแล้วนะ
ครับผมดูกันใกล้ๆนะครับผมดูรวงข้าวนะครับ
มาเขา
น้ำหนักดีนะครับรวงเต็มเลย เป็นไงบ้างครับพ่อ พอใจใช่ไหมครับพ่อแต่
ครับครับเข้าใจอยู่ครับ
ครับผมพอใจอยู่เนาะ ครับเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกก็เราได้เพิ่มมาแล้วก็ดีใจเพิ่มครับเนาะ
ครับ
ครับผม ดูกันได้รอบเลยนะครับวันนี้ก็กำลังเก็บเกี่ยวนะครับ เม็ดข้าวสวยแล้วเกี่ยวแล้วเป็นไงพ่อรู้สึกหนักมือไหมครับผม ตอนเราเกี่ยว
ครับคือเม็ดมันนี่มันเต็มดีทีนี้ มันยังไม่ได้เต็มกำมือแล้วก็เลยวางไว้ก่อนแล้ว
ครับผม อ๋อกำแบบกำนิดเดียวก็รู้สึกหนักมือแล้วแล้วก็วางแล้วเนาะ
ครับครับหนักมือครับ
อ๋อครับผมอันนี้คือความรู้สึกของพ่อจานครับที่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเรานะครับทั้งชนิดเม็ดแล้วก็ชนิดน้ำครับที่มาใส่นาข้าวนะครับใช้ของเราก็เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับพ่อ
ครับ ครับครับ
ครับใช้ครั้งแรก
ปีนี้แหละครั้งแรกครับ
ครับเพิ่งจะครั้งแรกนะครับก็ใช้ครั้งแรกผลผลิตก็ได้เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับผมจากที่ได้30กว่าก็ปีนี้ได้มา50กว่านะครับผม โอเคครับวันนี้ยังไงผมก็ขอบคุณพ่อจามากนะครับพ่อ
ครับครับ
ครับ